หนูลงมาจาก stage อะทุกคนแล้วหนูเห็นน้องร้องไห้น้องเอมมี่ได้ขึ้น M00 ใครสักคนที่พูดอยู่ตรงหน้าเวทีหรือเปล่าพูดบอกว่าน้องเอมมี่อีกแล้วหรอจริงๆน้องจะไม่ยอมบอกใครด้วยจนแบบว่าน้องไปบอกพี่ AR เพราะว่าเขาน้องลงมาแล้วพี่ AR บอกว่าน้องว่าหน้าจ๋อย มากๆเลยหนูรู้สึกว่าบางคนไม่ให้เกียรติน้องที่ขึ้น M00 หนูเลยอันนี้ก็ไม่ได้อยากพูดแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่โอเคมากๆเลยเพราะว่าหนูไม่อยากเห็นเด็กของหนูร้องไห้เพราะว่าคำพูดของคนบางคนการที่คุณพูดแบบนั้นมันก็เท่ากับว่าคุณไม่ได้เชื่อมั่นในตัวของเด็กของหนูเลยถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่คนสองคนพูดแต่ว่าเสียงของคนหนึ่งคนมันเข้ามา อยู่ในใจอย่างเงี้ยคุณมันก็คิดมากอยู่แล้ว
ถ้าไม่อยู่มันก็เงาเงามันก็ยังไงอยู่นะ Someday เรานั้นก็คงได้พบกันใหม่ Love you I say goodbye my dearest.
มีเรื่องจะพูด เยอะมากๆนะคะแต่ลืมไปแล้วนอนแล้วมันก็ลืมก็คือ งาน theater ที่ผ่านมาก็เป็น stage สุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็ค่อนข้างราบรื่นไปได้ด้วยดีค่ะสำหรับหนูก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรก็จริงๆรู้สึกว่าเป็นการส่งท้ายที่ดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็รู้สึก happy มากๆที่ได้ขึ้นกับน้องๆ N5 ทุกคนพี่ๆ N5 ทุกคนนะคะ ก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดเลยก็คือจริงๆมันอาจจะไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าอะไรมันอาจไม่ใช่ประเด็นใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าแบบ พอดีว่าหนูก็เป็นคนอ่านคอมเมนต์เหมือนกันแล้วก็เห็นหลายๆคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ว่าทำไมถึงแบบว่าทำไมซัดจังถึงไม่ได้ขึ้นแบบทั้งที่เป็นแบบรุ่นหนึ่งใน N5 คนเดียวก็อยากจะบอกว่าคือก่อนที่หนูจะเรียง setlist ว่าใครจะขึ้นวันอาทิตย์นี้บ้างก็คือหนูได้ถามทุกคนแล้วว่ามีใครว่างบ้างไหม ก็ตอนนั้นน้องพิมพ์ตอบกลับมาว่าไม่ว่างนะคะก็เลยเป็นเหตุผลที่น้องไม่ได้ขึ้นในวันนั้นนะคะ ก็หลายๆคนก็คงงงว่าแบบทำไมน้องนายไม่เอาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกว่าน้องอะบอกว่าติดธุระแล้ววันนั้นหนูก็เลยลงมาจาก stage เสร็จปุ๊บหนูก็เลยเห็นว่าเอ้ยอ๋อแล้วหนูก็เลยพูดบอกว่าอ้าวไหนบอกว่าไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอยากให้ขึ้นจริงๆอยากให้ขึ้นค่ะในฐานะที่มันเป็น stage สุดท้ายแต่ว่าก็เข้าใจว่าน้องอาจจะแบบ อาจจะ ไม่ได้ว่างในณเวลานั้นด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ ต้องพูดเลยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าทุกคนไม่ใช่ทุกคนแต่บางคนไม่ให้เกียรติ กับน้องๆที่มาขึ้น น้องๆที่ขึ้นน้องที่ขึ้น M00 หนูเลย เพราะว่า จริงๆ อันนี้ก็ไม่ได้อยากพูด แต่ว่า หนูรู้สึกว่าหนูไม่โอเคมากๆเลย เพราะว่าหนูไม่อยากเห็นเด็กของหนูร้องไห้ เพราะว่าคำพูดของคนบางคน คือน้องเอมมี่ได้ขึ้น M00 แล้วน้องคงน่าจะได้ยิน ใครสักคนที่พูดอยู่ตรงหน้าเวทีหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าได้ยินมาจากตรงไหนไม่รู้ ซึ่งหนูก็ไม่ทราบเหมือนกัน ว่าพูดบอกว่าน้องเอมมี่อีกแล้วหรอ หนูก็ไม่เข้าใจว่าการที่เราจะรู้สึกหรือว่าเราจะอยากจะพูดอะไรสักอย่าง มันก็คงไม่ใช่เวลานั้นที่จะพูดออกมาหรือเปล่า แล้วถ้าพูดออกมาคนที่เขาได้ยินเขาจะรู้สึกยังไง หนูคิดว่า เราจะรู้สึกทุกอย่างอะไรก็ได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องพูดมันทุกอย่างก็ได้ เพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่าอันเนี้ยหนูไม่โอเคเลย และหนูต้อง protect น้องของหนูมากๆเลย เพราะว่า น้องเสียใจนะคะทุกคน หนูรู้สึกว่า มันไม่ควรมากกว่านะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่คนสองคนพูด แต่ว่าเสียงของคนหนึ่งคนมันเข้ามา อยู่ในใจอย่างเงี้ย มันก็คิดมากอยู่แล้ว และการที่คุณพูดแบบนั้นมันก็เท่ากับว่าคุณไม่ได้เชื่อมั่นในตัวของเด็กของหนูเลย ซึ่งหนูเป็นคนคิดไว้อยู่แล้วว่า stage สุดท้ายเนี้ย หนูคิดว่าสิ่งที่มันจะทำให้น่าจดจำมากที่สุดคือการที่หนูได้เลือกน้องเอมมี่ขึ้นมาใน M00 แต่กลับกลายเป็นว่าน้องจะต้องมาจำในสิ่งที่มันไม่ควรจะจดจำใน stage สุดท้าย คือน้องต้องมาร้องไห้เพราะว่าคำพูดของคนพวกนี้หนูไม่โอเคมากๆเลย หนูรู้สึกว่า ทุกคนไม่ควรพูดแบบ ไม่ใช่ทุกคนแบบ แบบเขาไม่ควรพูดแบบนี้ จริงๆ หนูก็ไม่โอเค หนูก็จริงๆน้องจะไม่ยอมบอกใครด้วย จนแบบว่าน้องไปบอกพี่ AR เพราะว่าเขาน้องลงมาแล้วพี่ AR บอกว่าน้องว่าหน้าจ๋อย มากๆเลย จนแบบพี่เขาแบบ เค้นต้องให้น้องพูดออกมา แล้วหนูก็เลย บอกไม่เป็นไร คือแบบที่พี่เลือกเอมมี่ขึ้นมา เพราะว่าพี่มั่นใจแล้วพี่รู้สึกว่าเอมมี่ทำได้ดีกับ stage สุดท้ายครั้งนี้ พี่ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่พี่จะต้องรู้สึกว่าแบบเสียดายหรือไม่อะไรกับการที่แบบต้องเลือกเอมมี่มาเลย ทุกคนนั่นแหละ แต่มันก็ ถามว่าแบบว่าเอาจริงๆถ้าเป็นหนูก็คงคิดว่ามันก็คงเป็นส่วนน้อยจริงๆที่พูดแบบนี้ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็ไม่รู้ก็อยากให้การที่หนูพูดครั้งนี้ มันไปเข้าหูของคนส่วนน้อยละกัน เขาจะได้รับรู้ว่าเขาไม่ควรพูดแบบนี้กับใคร นั่นแหละค่ะ โห ไม่ให้เกียรติคนแสดงเลย ใช่ ก็แบบว่านั่นแหละ แล้วก็ เราก็ มันรู้สึกแย่อ่ะ จริงๆ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าก็มีเรื่องจะพูดแค่นี้แหละหลักๆ น้องทำดีมากแล้วอย่าให้ด่าคนประสาทปสดเลยเชื่อพี่ หนูสงสารไง เพราะว่าหนูแบบไม่อยากเห็นน้องร้องไห้แล้วหนูลงมาจาก stage แต่ทุกคนแล้วหนูเห็นน้องร้องไห้หนูก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ จัดการให้ คือพี่อาจจะพูดอะไรมากไม่ได้แต่พี่รู้ว่าพี่ควรจะทำยังไง เพราะว่าในอนาคตข้างหน้าต่อให้น้องจะได้อยู่ทีม B หรือทีม N หรือทีมอะไรก็ตาม คิดว่าน้องก็ไม่ควรเจอแบบนี้อยู่ดี ฝากให้กำลังใจน้องด้วยใช่วันนี้น้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปล่อยโปสเตอร์ปะออกมาอย่าลืมไปดูนะคะ แล้วก็มีอะไรให้อัปเดตบ้างหรอจริงๆก็ คิดว่าช่วงนี้เราคงได้เจอกันในงานที่ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นอกเหนือจาก stage นะคะก็คิดว่าเดือนหน้าก็คงจะมีโรดโชว์แล้วแหละ โรดโชว์ตู้ปลาไฮไลฟ์ คอนเทนต์ นั่นแหละ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application
ซากุระที่ยังสวยงามตลอดไปใช่เลยเพราะว่าฉัน นั้นจะไม่ไปไหนไกลยังอยู่เสมอฉันยืนอยู่ที่ตรงนี้ เพื่อทำให้เธอได้รู้ว่ารักนั้นอยู่ที่ใด